สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ คุณสาวๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับ ว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ใส่ใจเรา ทิ้งขว้างเรา เห็นเราเป็นของตายไร้ราคา ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเลย นั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังลดทอนคุณค่าของตัวคุณเองอยู่ โดยไม่รู้ตัวนะสิครับ ลองเปลี่ยนความคิดดูใหม่ครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก วิธีคิดแบบผู้หญิงมีคุณค่า ที่ผู้ชายโหยหาอยากจับจอง นำเอามาฝากเพื่อนๆ ลองดูสิครับ รับรองว่าถ้าคิดได้ ผู้ชายที่ไหนก็อยากจะครอบครองคุณจนตัวสั่นกันเลยทีเดียวครับ ข้อที่หนึ่ง ภูมิใจในตัวเอง เริ่มต้นจากการที่คุณสาวๆ ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ภูมิใจในข้อดีของตัวเองให้มากๆ แล้วความมั่นใจมันจะฉายแววออกมาให้พวกเขามองเห็นเอง ขอบอกเลยว่าพวกเขาจะตกหลุมรักผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นที่สุดครับ ดังนั้นอย่ามัวแต่ดราม่าว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือต่ำต้อยด้อยค่าไปกว่าใครเลยครับ ข้อที่สอง หล่อแล้วไง ดูที่นิสัยมากกว่า คุณต้องเลิกหลงไหลในรูปลักษณ์ภายนอกของผู้ชายได้แล้วครับ ให้คิดไว้เลยว่าหล่อแล้วไง มีนิสัยดีหรือเปล่าเอาไว้เลยนะครับ คุณต้องปรับมามองคนที่จิตใจมากกว่าหน้าตา เพราะผู้หญิงที่เอาแต่กรีดกราดวิ่งตามผู้ชายหล่อๆน่ะ มันดูไม่น่าค้นหาสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ข้อที่สาม ดูใจไปก่อน ไม่รีบร้อนจะเป็นแฟน คุณต้องไม่เร่งเร้าในความสัมพันธ์ ไม่ว่าใครที่เข้ามา คุณต้องละไว้ให้อยู่ในฐานะเพื่อนก่อน ใจเย็นๆ ค่อยๆดูกันไปยาวๆ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายต้องรอคอย เพื่อให้ได้คุณมา คือผู้หญิงที่มีคุณค่าที่สุดเลยครับ ข้อที่สี่ ไม่ยอมมีเซ็กกับใครง่ายๆ คุณต้องไม่ปล่อยตัวเองเรื่องเซ็กเด็ดขาดครับ คิดไว้เลยว่าก่อนที่คุณจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร คุณต้องรู้จักเขานานพอเสียก่อน ต้องมั่นใจว่าจะปลอดภัยทั้งทางจิตใจและร่างกาย คุณสามารถจะรู้จักผู้ชายได้โดยไม่ต้องมีเซ็กเลยด้วยซ้ำ หากเขาจริงใจกับคุณครับ ข้อที่ห้า เราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงใครได้ ท่องเอาไว้เลยครับว่าไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงใครได้ อย่าเสียเวลาในการร้องขอให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณ เอาเวลาที่มีค่านั้นมาทำตัวเองให้ดีที่สุดในทุกวันจะดีกว่าครับ หากผู้ชายคนนั้นทำให้คุณต้องเสียใจบ่อยๆ ก็แค่ตัดเขาออกไปจากชีวิต เพราะเขายังคงไม่ใช่สำหรับคุณนั่นเองครับ ข้อที่หก ทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัว การที่เราคบกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คุณเองก็ต้องการจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนผู้หญิงบ้าง พูดคุยกันในเรื่องที่คุยได้เฉพาะกับผู้หญิง เขาก็เช่นกันครับ ต้องการไปสังสรรค์กับเพื่อน หรือแม้แต่ใช้เวลาว่างเท่าที่เขาต้องการ แต่ก็ต้องไม่ละเลยคุณนะครับ คุณอาจจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมกับเขาบ้างก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ควรมากเกินไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก วิธีคิดแบบผู้หญิงมีคุณค่า ให้ผู้ชายโหยหาอยากจับจอง คุณสาวๆ ลองคิดให้ได้ตามทุกข้อที่กล่าวมานี้ การันตีได้เลยครับว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า ที่ไม่มีผู้ชายที่ไหนจะทิ้งได้ลงอย่างแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ